Er coconut malk?
สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาอีกเลยเด้อจ้าวันนี้พามา ร้านไทยเด้อจ้าวันนี้มากับน้องกุ้งสาวลำปางเจ้าเด้อจ้า
มะเขือ
มาเบิงมาเบิงว่ามันมีอีหยังแหน่ร้านไทยมื้อนี้จ้า
มะละกอถั่วฝักยาวจ้ะ อันนี้ก็มะอึโอ้ยฟักทองไม่ใช่มะอึ ถั่วงอก แม่มาก็มาซื้อถั่วงอกไปกินกับนมจีนบ่ทันได้เบิดอยู่นมจีน โอ้มะพร้าวอ่อน โอ้ยอยากเด้ทุเรียนหอมๆสิ ทุเรียนหอมๆแก้วมังกร บักม่วงมักสีดา อันนี้ก็ส้นผักจ้ะ มาร้านไทยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะวันนี้มากับน้องกุ้งจ้า มามามาวันนี้กลับมาจากเมืองไทยแล้วก็ไม่ยังมาซื้อของไทยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าทุเรียนอะไรนี่ยังไม่ได้ซื้อเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาต้องประหยัดตังค์เพราะว่าทุเรียนกินเยอะแล้วเนาะ กินเยอะตอนอยู่เมืองมาเมืองไทยนะจ๊ะ นี่ของก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ ชูรสนี่มีเยอะอยู่ยังไม่ได้หมดนะจ้ะ ไม่ซื้ออะไรฝากเอ็มม่าหรอกเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย ละกะ จะไม่บอกด้วยว่ามาร้านเอเชีย งั้นเดี๋ยวเอ็มม่าจะมีงอนแม่ว่าแม่ไปร้านไทยก็ไปซื้อขนมมาให้แน่สิว่าขนมไทยนะแม่ อืม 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 อีกกระปูดอง ดองที่ตำมังฮุงนะจ๊ะโอ้ยอะ <laughs> อันนี้แล้วก็แม่มากก็ได้หอยเชอรี่ไปลาบจ้ะ ไปก้อยเนาะบันนี้ไปลาบ โอ้ยมากับน้องกุ้งเป็นส่วนมาก็เลยน้ำมันฟรีนะแหม <laughs> น้ำมันฟรีแต่ว่าเจ้าของหมดเบิดหลาย <laughs> หมู่บ้านกับมากับน้ำหวานเลยไหม เออเป็นพาฟิลิปป่ามาเล่นอย่างวันนี้เขาก็ติดรถมานำเขาก็ได้ ส่งหาบัตรเตี๋ย บัตรพี่ก็ได้บัตรแกไม่มีอ่ะ <laughs> เบิ่งข้างนอกมันจ้ะ ไม่กวาดกันโอ้ยคือกันไหม เอาเขากลับมาเราเอ็ดว่าแม่เอาไปล่างเลยในตู้เย็นอยู่กันสองพ่อลูกว่าล่างเลยไหมเน่าเต็มตู้เย็น นี่มะนาวมือนี่ถูกถูกโอ้ยไม่ใช่ อ๋อ อันนี้สามห้าอันนั้นมะนาวเหลืองสามเก้ามะนาวอันนี้ห้าห้า อันนี้หมากอย่างน้อยอยากลองกินเบิ่งอาพิโคส มันส้มหรือมันหวานได้คิดว่าส้มนั่นล่ะ หอมอันนี้ซื้อไปคั่นส้มเลยจ้ะ ไปทำอ่าดองต้นหอมแซ่บแซ่บมันถือ ประมาณยี่สิบนี่แหละยี่สิบโคน กะหล่ำหัวแหลมกะหล่ำหน้าร้อนเนี่ยเอาไปทำอะไรกินก็อร่อยจะหวานแล้วก็กรอบแล้วก็บ่แข็งเลยไหม
ค่าเบ็ดเสร็จจ่ายไปวันนี้แปดร้อยกว่าโคนเลยจ้าก็เป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันหก สองพันเจ็ดเลยจ้ามาฮอดบ้านแล้วจังได้ไทย ออกมาจากร้านไทยแล้วก็มาเที่ยวงานอีกจ้าเที่ยวงานเมื่อวานที่มากับน้ำหวานนี่แหละเพราะว่ามีสามวันเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ อืมก็เลย อันมาเที่ยวจ้ะนี่งานก็จะประมาณว่าเมื่อวานมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยจ้า มาถึงแม่เอมม่าก็เล่นเกมเลยจ้าเล่นเกมฟรีหมุนติ้วติ้ว เมื่อวานนี้ได้ขวดหนึ่งวันนี้ได้ประมาณเมื่อวานนี้ได้ป่องหนึ่งวันนี้ได้หกป่องเลยได้จ้าโชคดีมากๆเลยแม่เอมม่าได้ของฟรีกลับบ้านแล้ว
Levine, jeg sitter der, da. Sitter litt, fem minutter.
เล่นเกมแล้วแล้วก็กลับบ้านจะพอดีรถเกิดอุบัติเหตุ ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ตรง มามาฟุนหมู่บ้านมามาฟุนนี่จะนานมากจากวันนี้ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีนี่แหละที่แบบว่ารถติดอยู่นะจ๊ะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถสองคันชนกันเนาะ อ่าแฟนน้องกุ้งก็เลยขับรถเลี้ยวมาทางซ้ายมือจ้ะก็เลยว่างก็เลยมาถึงบ้านเร็วหน่อย อันนี้ภาพอาจจะมามัวลายๆหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูวิวหมู่บ้านเอเนสวกินถึงบ้านแล้วก็ไปทำอาหารกินเลยจ้ะ
อืม กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าก็จะยำปูยำปู แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวมาก เปรี้ยวก็แตกเหงือกนะกุ้ง <laughs> อย่าไปสับมะละกอให้น้องเอสับไอ้มะม่วงให้น้องกุ้งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวน้องไม่ให้กินยำปูด้วยจ้ะ ไปซับไหนไปซับข้างนอกดีกว่าว่ะอืมอากาศดีว่ะกุ้ง ไปซับข้างนอกดีกว่า อืม เมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆอยู่เลยมาถึงบ้านบัดนี้จะเศร้าแดดแล้วบัดนี้ สะระแหน่อยู่ข้างล่างไงเอาป้าเดี๋ยวเก็บมาให้ โอเค น้องกุ้งว่าจะได้สะระแหน่เดี๋ยวแม่เอม่าไปเก็บสะระแหน่ให้น้องอยู่ข้างล่างก่อน สะระแหน่เราก็มีปลูกเองแล้วจ้ะ อืม ฝนไปจะตกหำเสื้อผ้าแท้เนี่ยจะได้เก็บเสื้อผ้าดิเนี่ย อืม เนี่ยสะระแหน่ของเรา งาม เสียวซ้ำใดสะระแหน่นะมาพี่น้อง เอ๊ะ มันได้มีเวลา เก็บอันทำความสะอาดพวกที่แบบมันแก่มันเฒ่าไหมพี่น้อง เนี่ยช่วงแม่มากกับไทยก็กินตรงนี้แหละสะระแหน่นะตรงนี้บ่ได้เด็ดวันนี้มีดอกแล้วคุณ ต้องทำความสะอาดออกก่อนที่หิมะจะมา พอแล้ว
Men jeg jobber litt sent med du.
มาเด้อจ้าเสร็จแล้วจ้าเออราดไปโลดอืมอันนี้น้องกุ้งเห็ดมีทั้งดิบแล้วก็สุกจากกุ้งแช่น้ำปลาอันนี้อะไรนะกุ้งบวยเหรอ
Du kan komme bare men jeg kan ikke lage mat og ting fordi jeg jobber litt sent.
อืม อืมจะไหนก็จ้าตัว บ่ นี่มีไก่อบด้วยจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้านึ่งสุกมากินมาเด้อจ้ามากินน้ำกัน
Jeg har ikke tid å lage mat og ting med du.
พี่ออยก็เลิกงานเลิกโรงเรียนพอดีจ้ะ
Ja, ja, ok.
อืมขี้ไล่แท้อีนี่ <laughs> ตกใจหมดแหม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มจ้ะพี่น้อง ฮะ ยาฟินเดชปพอบินเทมา อะไร ตีตุนเล็กน้อยเนาะ
เอออย่างนั้นแหละกุ้งเนาะ มึงแต่บางทีก็ดีนะอย่างนั้น
พอแล้วผัวบอกนั่นเอาใกล้ลายๆเอาข้าวเหนียวหน่อยๆฝรั่งนั่น
Mamma, for seg.
นั่นไงลูก
รอก่อนฮะ
นั่นไงหนูก็เอาอันนั้นได้เออเอาได้ค่ะเออเอานั่นเงินกับเงินเฮ้ยแม่มึงก็ได้
นี่ครับ
ลูกพี่แคทกับลูกน้องกุ้ง นัดมาดวลกันจ้ะวันนี้ดวลน้ำหวานกันจ้า
De her.
สวยจังเลยใครสวยชื่ออะไรมั่งอันเนี้ยบอกก่อนชื่ออะไร เอ็มมะอันนี้ชื่อโซเฟียอันนี้ชื่อมารีน้อยอืม
But Hem,
อะไร
Hem, du må se bil du må se bildet som du i but, eh, Emma.
ที่เอ็มมาถ่ายน่ะเหรอ
Ja, da må du se.
แปลว่าอ่าโซเฟียต้องทำอะไร แปลว่าโซเฟียต้องทำอะไรแง่ๆเลยใช่ไหม
<laughs> Ja.
เอ๊ะ
Du må se, du må se.
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้า
De ser, de ser. Nei, det var
เข้าไปข้างในไปทางนั้นยุงเยอะ เอาไปเก็บอันนี้เข้าไปข้างในไม่ได้ครับเอาไปเก็บเออ ไป ไปถีกเช็ดเท้าดีๆนะ เช็ดเท้าดีๆนะคะไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
เด้อ ไปเล่นระเบียงก็ได้หรือห้องเล็กแต่ห้องเอมม่าไม่ให้เล่นแน่นอนเพราะไปแล้วพากันกระโดดเตียง ทำเรื่องในอะไร
ก็จะมาพามากินพรุ่งนี้ก็นี่ไง
น้องกุ้งทำโรตีจ้ะ โรตีสูตรเด็ดนะกุ้งเนาะ ซื้อมาแล้วแบบอร่อยเลยนะจ๊ะ มาจากประเทศอะไรวะกุ้ง แกได้ใส่น้ำตาลไหม
ไม่ใส่
อืม
นมข้นมันก็หวานอยู่ละ
เอามันก็หวานคนละแบบเนาะ
อาจจะใส่ก็ใส่นมปลาเออน้ำน้ำตาลอุยติ
เออน้ำตาลอุ้ยหน่อยหนึ่งแม่เมืองไทยน้ำตาลอุ้ยกุ้งแกทำไมไม่ใส่ไข่มั้งวะ เดี๋ยวพี่ทำให้ลูกพี่พี่จะใส่ไข่เออพี่จะใส่ไข่
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ของพี่แคท
เออ พี่จะใส่ไข่
ไม่ใส่แล้วน้ำตาลอ่ะใส่เอาไปไว้ในขวดน้ำตาลก็เอา
อยู่นี่เลยเออยังไง
หนูจะต้มมา
เอาอุ้ยอุ้ยด้วยอันนี้จะได้เขาจะได้ดูด้วยใครให้ใครอีกมาม่าน่ะ
เด็กทั้งหมด
ห่อเดียวมันบ่พอ
ก็บอกก็จะย่างคือต้มละหอเพราะว่าเอ็มมาจะกินเผ็ดคูณสองหนูซื้อเผ็ดคูณสองมาอยู่
มันมีที่บ้านนะแต่ไม่ให้มันกิน มันกินไปวันก่อนเอง
บ้านนากุ้งเลยบ้านนี้มันเพิ่งกินบ้านเพิ่งกิน
มันเพิ่งกิน
เอาไปเสิร์ฟให้ลูกพี่
นี่ไปเล่นเกมได้วันนี้จ้ะ
ให้ลูกพี่หนูหน่อยสิ
ลูกพี่
ไปเสิร์ฟให้ลูกพี่เดี๋ยวนี้
อ่ะ เราจะใส่ไข่ให้เด็ก ไม่ใช่ให้เด็ก
รออยู่
ไม่ใช่ให้เด็กหรอกให้เรา
รุ่นลูกพี่ต้องลงอีก
คือบ่คือบ่เปิดไฟตรงนี้
รุ่นลูกพี่ต้องลง
คิดถึงพี่น้อยเนาะ
เออไอ้น้อยมันชอบมันชอบโรตี
พี่น้อย
ไหนบินแกซื้ออ่ะ
บินอะไร
บินอันเนี้ย
ทอดไม่เป็นเหมือนกันนะใส่ไข่อ่ะ
เออตอนใส่นั่นแหละเออใส่กลางมาเลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเกลี่ยเองก็ได้ เออเอาเอาลงของกูลงของกู ไม่อยากจะใส่ไข่อ่ะที่จริงก็ชอบอะไรใกล้ๆไข่นั่นแหละมันไม่มีก็เลยเอาใส่ไข่จ้ะ พี่ว่าเนยก้อนอร่อยพี่ว่าเนยก้อนอร่อยกว่าเนยอันนี้นะกุ้งอันนี้มันสำหรับผัดทอดถ้าของหวานมันต้องเป็นเนยก้อนเราอ่ะ
ข่อยก็ไม่มีมาล้างข่อยเลย
ถ้วย
ข่อยจะหมดนี้แล้ว
นั่นไงมันจะเอากี่ถ้วย
เด็กมันจะกินน้ำอ่ะ
ว้ายกินกระใจถ้วยมันลด อย่าแกอย่ามายุ่งของพี่นะอันนี้เดี๋ยวพี่ทำ
อยากคนเดียวโรตีคุมเพิงไม่ได้แล้วนะ
เออ มาใกล้นะ
เพราะนี่จะทำให้เด็กก่อน
เออไปไปเฮ็ดจนกินจนนอนหมดแล้วเขานะ ฮะ ไหนลีกเอเชีย เขาไปดูนะว่าป่องของตัวเองหายไปเท่าไหร่แล้วแคท
เขาบอกกูว่าเขาโดนมึงด่า
อยู่ไหน เด็กก็กินข้าวกับผู้ใหญ่กับไก่ไก่อบน้องกุ้งซื้อมาแล้วก็ข้าวเหนียวจากพี่น้องกินข้างนอกนั่นแหละตรงระเบียงเสร็จแล้ววันนี้รอบอันที่สองกินอีกพี่น้องก็กินต้มมาม่านะเนี่ยเห็นว่าแพทริกก็กินต้มมาม่าเอมม่าก็กินมาม่าเกาหลี ส่วนโซเฟียก็กิน กินเซตไปแล้วมาม่ากินโรตีโซเฟียกินโรตีไม่ใส่นมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยปานนั้นก็ยังแซ่บอยู่โซเฟียก็ได้
Oh my lord.
เฮียเฮียบ่ใส่เอาเซ็ตใส่เสื้อนั่นแล้วบ่ใส่สีน้ำตาลนั่น
Bye bye.
เอาวางนี่วางนี่มันเปื้อนโตปลาเข็มโตแห้งๆอยู่ ลูกของแม่บ่
พ่อพ่อของแม่
พ่อของแม่นะ อันนี้ใส่ไข่สองใบเลยนะแคท ชอบไข่อ่ะ
ก็คงจะผอมเนาะ
อืม ชอบไอ้ใกล้ๆไข่อ่ะ
โอ้ยดูนมก็เยิ้มประหยัดของตัวเองไม่ให้กูกินนะมึงดูสิมึงดูดูดูพอที่ของกูเนาะ
อืม อื ม อืม
แห้งจี๊ดเลย
อันนั้นน้องเขาทำจ้า ต้องพูดกับน้องจ้า
นมแม่เอ็มม่ากำลังลดหุ่นค่ะ
เอาแหละปยเวจะปุ่นป่องเบี้ยจะคอยเอาไปวางจะ
สงสารผัวจังเมียนั่งบังผัวเอียง
Mama,
แล้วก็บอกว่ามึงอย่าชวนกูกินหลังสองทุ่มนะ
Mama, Emma.
หลังสี่ทุ่ม
Mama, kan du ordna mig?
ยายา
แม่เอมม่าบ่ไหวเข้านอนห้าทุ่มห้านาที แอบไปตัดคลิป แล้วก็บอกว่าจะออกมาเที่ยวเอ่อมากินอันซุ่มหมูอีกพี่น้องเอ้ยหลับไปจนสว่าง ไม่รู้ว่าเพื่อนแอบกลับตอนไหน ไอ้แคทกับน้องกุ้งไม่รู้กลับตอนไหนตื่นเช้ามาอ่าที่ห้องนอนอ้าวจะกอดผัวไม่มีผัวพี่น้องเอ้ยคุณสาเพิ่นมานอนอยู่ห้อง เอมม่าเพราะอะไรอันนี้ห้องแม่เอมม่ากับคุณสาเลยจ้ะเพราะว่าอะไร เอมม่าลากมานอนกับแม่ไม่รู้มานอนแต่ตอนไหนแม่ก็บ่รู้เรื่องพี่น้องนี่ไง ดูได้ว่าเชื่อในแม่ได้ในเด้อ <laughs> ยังใส่ชุดเก่าอยู่แม่เอมม่าเพราะว่ามาตัดคลิปแล้วก็แอบหลับไปเลยแหม เอมม่าก็จักจะไหนมานอนกับแม่ติดแม่บ่ไม่นอนห้องตัวเองคุณสาก็ได้กลับไปนอนห้องเอมม่าตื่นเช้ามาก็ถามเขาอยู่ว่าทำไมเธอถึงมานอนห้องเอมม่าเขาบอกว่าฉันกำลังจะไปนอนห้องเราเนี่ยแหละพอไปแล้วเห็นเธอกับเอมม่านอนอยู่ฉันก็เลยออกมานอนห้องเอมม่าว่าซาน แล้วทีนี้ตื่นขึ้นมานะก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องเออน้องกุ้งก็เก็บโต๊ะเก็บอะไรให้เรียบร้อยของที่แม่เอม่าซื้อมาก็ลืมเข้าลืมเข้าช่องฟิตเนาะมีบาทาไก่มี ไอ แผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยวางถุงวางอยู่ตรงนี้สองอันน้องกุ้งเก็บให้เรียบร้อยเลยจ้า